นะคะท่านผู้ชมคะไปดูที่พัทยาใต้หน่อยค่ะเขาบอกว่าชาวบ้านตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างเดือดร้อนจากกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะในกรณีนี้เนี่ยนะคะเป็นกลุ่มชาวต่างชาติตะวันออกกลางค่ะที่มีการเช่ารถจักรยานยนต์แล้วก็ขับขี่โดยประมาทหวาดเสียวนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะมีการเบิ้ลเครื่องบีบแตรเสียงดังโดยชาวบ้านเนี่ยเขาก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ทำการกวดขันนะคะทั้งกับกลุ่มผู้ขับขี่และร้านประกอบการที่ปล่อยให้เช่ารถค่ะ พันตำรวจเอกธนพงษ์โพธิผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาค่ะท่านเปิดเผยนะคะภายหลังจากที่ท่านได้เดินทางเข้าไปที่สถานทูตคูเวตเพื่อที่จะหารือถึงแนวทางป้องกันและแก้ไขในกรณีชาวตะวันออกกลางนะหลังจากที่มีการไปประกอบพิธีทางศาสนาประจำปีแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการนัดหมายกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดินทางกันมาเที่ยวที่เมืองพัทยาอันนี้เรื่องดีนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะชาวต่างชาติเข้ามา ทีนี้เนี่ยเราก็เลยจะมีนักท่องเที่ยวชาวตะวันออกกลางเนี่ยจำนวนมากเลยล่ะค่ะในเมืองพัทยาแต่ทีนี้ ในเรื่องของการใช้ชีวิตการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะก็จะมีการเก็บภาพมาดูคือคนที่นั่นเนี่ยนะคะเขาก็จะสะดวกเวลาที่ขับขี่รถจักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะคะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของอุบัติเหตุค่ะทางสภ.เมืองพัทยามีการเก็บสถิติเอาไว้ด้วยนะคะในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุของชาวตะวันออกกลางในเมืองพัทยาจากการขับขี่รถเนี่ยแหละค่ะซึ่งทั้งนี้ก็มีการนำข้อมูลที่เก็บเอาไว้ได้เป็นสถิติ ไปให้ทางตัวแทนเอกอัครราชทูตสถานทูตคูเวตประจำประเทศไทยก็ไปยื่นเรื่องเพื่อที่จะให้ทางสถานทูตได้ทราบถึงความเป็นห่วงของสภ.เมืองพัทยาในเรื่องของความปลอดภัยจากอุบัติเหตุนะคะและขณะเดียวกันก็ได้มีการขอข้อแนะนำข้อปรึกษาแนวทางแก้ไขปัญหาที่ทำให้ชาวบ้านตอนนี้เกิดความเดือดร้อนในการขับขี่รถจักรยานยนต์เวลากลางค่ำกลางคืนค่ะบางครั้งเนี่ยบีบแตรเสียงดังนะคะเพราะเขาขี่กันมาหลายคันนะคะแล้วก็ขับขี่แบบค่อนข้างหวาดเสียวด้วยนะคะ ซึ่งทางนี้ค่ะเอกอัครราชทูตสถานทูตคูเวตประจำประเทศไทยท่านทราบเรื่องแล้วแล้วก็จะมีการนัดพูดคุยอีกครั้งนะคะ ส่วนเรื่องผู้ประกอบการรถให้เช่าทางสภ.เมืองพัทยาก็จะมีการประชาสัมพันธ์ตลอดเวลาค่ะทั้งนี้ร้านให้เช่ารถเองก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะคะจะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะพูดถึงมาตรการต่างๆแบบมีมาตรฐานในด้านของความปลอดภัยค่ะจริงๆถ้าไปเช่ามาเราเป็นร้านเช่านะแล้วก็มีคนไปเช่ารถเรามาแบบนี้แล้วมาขี่หวาดเสียวนะมันก็อันตรายเหมือนกันนะ